แม่รถสวยไหมมา
สวยชอบจ้ะถูกใจจ้ะ
สารยุ่งยากไหมคะแม่
ไม่ยุ่งยากเลยจ้ะ
ตอนแรกเหมือนเห็นมีความลังเลเหรอใช่ไหม
ไม่อะ
อ๋อไม่ลังเลเอา
ไม่เลงเลย
คันนี้เลยใช่ไหม
คันนี้เลยเพราะ
เอกสารยุ่งยากไหมคะแม่
ไม่ยุ่งยากเลยจ้ะเป็นกันเองจะทำงานดีมากจ้ะ
เฮียก้องบริการเป็นไงบ้างแม่
ดีจ้ะบริการดีมาก
ธนาคารพูดดีไหมคะ
พูดดีจ้ะ
ก็คือบอกเลยว่าถ้าสมมุติว่ามีเพื่อนอยากออกรถอะไรเงี้ยจะแนะนำมาที่เต็นท์เราไหมคะ
เออ อืม แนะนำจ้ะ
แนะนำเนาะเป็นไงเห็นสภาพรถแล้วสวยไหมแม่
สวยถูกใจมาก
ถูกใจมากเนาะ
ชอบ
โอเคค่ะแม่
<chuckles> ค่ะ
ยังไงก็ขอให้ออกไปเฮงๆปังๆนะคะคุณแม่ยังไงก็ขอบคุณคุณแม่นะคะ
อาจ้ะจ้ะ จ้ะขอบคุณจ้ะ
อยากจะบอกเลยนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่อยากออกรถเต็นท์เรานะคะออกรถง่ายได้รถจริงนะคะต้อง
เต็นท์ไร้เลี่ยมทองจ้ะ <chuckles>
โอเคค่ะคุณแม่